สวัสดีครับเพื่อนๆ เรากลับมากันอีกครั้งใน Plant vs Zombie ในโหมด Puzzle Game นะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน iZombie กับเกมมี Smash นะครับ ไปกันเลย ในโหมดนี้นะครับ เราจะมี Zombie ธรรมดา Zombie กดคำรั้ว Zombie หัวกระแป๋ง แล้วก็ Zombie ยักษ์นะครับ ก่อนอื่นเลย เราจัด Zombie หัวกระแป๋งไปก่อนเลยครับ ตามด้วย Zombie กระโดดข้ามรั้วครับ จัดไปครับ ข้ามกระเทียมไปนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเปลี่ยนแถว ส่วนต่อไปก็จะเป็น Zombie ยักษ์ครับ จับไปก่อนครับ ทุบกระเทียมไปครับ ตัวสแมัชไม่สามารถทำอะไรกับ Zombie ยักษ์ได้นะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ หนึ่งสมอง สมองที่สองก็จัดไปครับ เรียบร้อยไปแล้ว Zombie ยักษ์ ไปอีกตัวนึงครับ แล้วก็แถวสุดท้ายก็จะเป็น Zombie ยักษ์ครับ Zombie ยักษ์นี่จะแพ้ตัวข้าวโพดนะครับ จะเดินช้านิดนึง แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ จัด Zombie ยักษ์ไปอีกตัวครับ ทุบพื้นไปเรียบร้อยครับ Zombie ยักษ์ ข้าวโพด ตัวแรกเรียบร้อยไปแล้วครับ ก็เรียบร้อยไปเหมือนกันครับ ข้าวโพดตัวที่สองก็เรียบร้อยไปครับ เหลือแค่สมองอันสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้โทฟี่มาอีกหนึ่งถ้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะพอกันแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากนาย Peanut gamers ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย